ปลอดนะครับ ดาวโรจน์วัย สิบเก้า ปีจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชล่าสุดชนะน็อกยกสี่ไตรเทพปอเตลกุลนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ มีวิทยาเพชรสี่หมื่นแล้วก็เสียไกลนะครับวรวุฒิองค์ธนาวัฒน์เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันนะครับปานแดงสกิติชัยครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนร่วมกับเอกเพชรสี่หมื่นนะครับ ส่วนทางด้านของเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมนะครับนี่คือดาวโรจน์ดวงใหม่ครับ แปดไฟแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับณรงค์ชัยชัยทองครับยี่สิบเอ็ดปีครับจากคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สองฟอร์มหลังนะครับสองครั้งหลังในมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดยังไม่แพ้ใครนะครับ เส้นทางสู่รอบรองชนะเลิศต้องบอกว่าสดใสนะครับวันนี้ต่อยด้วยเกียรติยศและก็ศักดิ์ศรีมีมังไก่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับแล้วก็เสียตั้มกีรติเจริญลาภครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ ครูอีสตูลนะครับแล้วก็หนุ่ม ที บี เอ็ม ครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนนี่คือโปรไฟล์ย่อๆของคู่เอกคู่ไฮไลท์ศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ครับ
อ่ะเป็นลูกศิษย์ของท่านผอ.พิสิทธิ์ชารังสีครับผอ.หนุ่มจากโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชครับเฮอร์คิวลิสชั้นม หกครับ อยู่ในการสนับสนุนของนายหัวโกเดะพลันชัยจ่าเบี้ยวทุ่งสงนะครับ ลุ้นอยู่หน้าจอช่องสามครับ ขณะมุมน้ำเงินนั่นแม่รูปร่างโครงสร้างก็ไม่ต่างกันเลยนะครับคู่นี้อายุอานามไม่ห่างกันส่วนสูงก็ไม่ห่างกันครับบนเวทีประธานสุคนตปฏิภาคจากอบจจังหวัดปัตตานีครับสูงพอๆกันครับสามคนบนเวที
นั่นแหละครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสสิบเก้าปีครับส่วนเพชรธงชัยครับนี่คือดาวโรจน์ฟอร์มร้อนแรงนะครับ จากคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอย่างที่เรียนไว้นะครับคุณเจ้าชายสองปีแปดไฟแพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ
ผลผลิตจากนู่นเลยครับ นครศรีธรรมราชทุ่งสงเลยครับ เชื่อว่านายหัวโกเดะพลันชัยก็คงจะลุ้นลูกทีมอยู่นะครับ เพราะว่าวิทยานั้นก็ถือว่าเป็นน้องรักอีกคนหนึ่งครับภายใต้การสนับสนุนของโกเดะ เพชรธงชัยนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ พอพูดถึงสุราษฎร์ธานีแจ๊สประสิทธิ์เสียงดังเลยครับ
<laughs> อ่ะสตอเดือดครับ
เดือดไม่เดือดครับสตอสามฝักครับคุณประสิทธิ์ห้าฝักรวมถึงผู้บรรยายด้วยฮะ
อ่า
เอ อ วันนี้ขอบคุณผู้บริหารของพีทีวีด้วยครับสนับสนุนเรื่องของสถานที่นะครับ
อ่าหลายๆท่านนะครับ
ก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับคุณประสิทธิ์ครับก่อนที่เราจะกลับไปบ้านของเราที่เดิมที่จังหวัดสมุทรสาคร
ครับ
รอให้ทุกอย่างคลี่คลายก่อนนะครับ
อ่าคุณศักรพีพรหมชาตินะครับผู้จัดการทั่วไปของสถานีโทรทัศน์พีทีวีครับ แล้วก็มีวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสมศักดิ์งามสมสุขนะครับนายกอ๋อครับ นายกอบตบ้านบ้านหีบนะครับอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับควงคู่มากับ
อ่า
ท่านผอ.อุทัยทัพอาสานะครับอ่ะ
ก็เป็น เอฟ ซี ประจำของพวกเราอยู่แล้วครับ ไม่ดูไม่ได้ครับเที่ยงสิบห้าทุกวันเสาร์ครับ กับเมนูมื้อเที่ยงศึกจ้าวมวยไทยนี่เป็นมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับสตอเดือดหรือเปล่าครับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเขตพื้นที่ไม่ห่างกันนะครับ คู่แรกจบยกสี่คู่สองเป็นคะแนนครับ ยกพลานยกสี่เดชฝั่งโขงคะแนนคู่นี้เป็นอย่างไรมาประเภทโยโกะทั้งคู่ครับ
อืมนั่นแหละครับ
สิบเก้า ร้อยแปดสิบห้า ยี่สิบเอ็ด ร้อยแปดสิบอ่ะคนรุ่นใหม่เดี๋ยวกลับมาครับห่างไกลยาเสพติด
วันนี้ต้องลุ้นกันต้องบอกว่าหยดสุดท้ายแล้วครับคุณชาย
อ่ะตามลุ้นกันให้กำลังใจกันต่อครับ ลูกหลานแดนสตอทั้งคู่ครับ ทุ่งสงนครศรีธรรมราชแล้วก็อำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี แม่สูงยาว เยาวชนคนรุ่นใหม่จริงๆครับทั้งเฮอร์คิวลิสแล้วก็เพชรธงชัย อ่าครับเดินขยับเข้าหาครับเฮอร์คิวลิส วิทยาเพชรสี่หมื่นนั้นอยู่ด้านล่างนะครับ มีสมชายมิตซูด้วยครับมาลุ้นอยู่หลังมุมแดง เสียตั้มยังสบายสบายอยู่ครับกำลังมาแรงครับ ที บี เอ็ม ยิมปีนี้
นั่นแหละครับบังไก่ครับ เอฟ ซี ครับหนึ่งในทีมงานหัวหน้าคณะผู้จัดการลุ้นอยู่หน้าจอทีวีเลยครับ เอาละครับ นั่นแหละครับเฮอร์คิวลิสก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่เล็กๆเลยครับคุณชาย
อ่า
นั่นแหละครับเป็นแชมป์นู่นนะครับตั้งแต่ร้อยห้าปอนด์เลยครับ ในขณะที่เพชรธงชัยครับยังไม่ประสบความสำเร็จใดๆมาก่อนนะครับนี่คือหนึ่งในตัวประกอบไม้ประดับของมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดครับ
จากพระรองก็กลายเป็นพระเอกไปแล้วครับแต่ว่าวันนี้ต้องผ่านให้ได้ครับทั้งคู่ ก้าวเข้าสู่รอบต่อต่อไปครับ ไม่มากไม่มายครับมวยรอบอีซูซุแค่หนึ่งล้านห้าแสนเท่านั้นเองครับ ทั้งรถงามๆทั้งเข็มขัดเกียรติยศ ยืนหยัดกับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาเป็นปีที่สามสิบเอ็ดแล้วครับมวยรอบอีซูซุ
สามทศวรรษแล้วนะครับ แชมป์คนล่าสุดก็คือกล้องไกลเอนนี่มวยไทยครับ รอบนี้ใครจะได้เป็นแชมป์นะครับอ่า ลุ้นกันครับ สัปดาห์หน้ารอบแรกคู่สุดท้ายนะครับยอดไอคิวครับอีกหนึ่งตัวเต็งครับ ลุ้นเข้ารอบกับทางด้านของไตรเทพปอเตลกุลนะครับ ไตรเทพนั้นต่อยสองครั้งยังไม่ชนะแต่ว่าสัปดาห์หน้าถ้าเกิดจับพลัดจับผลูเกิดชนะน็อกขึ้นมาโอกาสลุ้นตัวเข้ารอบก็ยังเป็นไปได้คุณชายในขณะที่ยอดไอคิวก็แพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันครับ
อ่า ถ้าแตกถ้าน็อกนี่มีคะแนนบวกครับ เป็นกฎกติกาของมวยรอบครับ อ่าครับมุ่งมั่นเหลือเกินครับหน้าตาแววตาของเฮอร์คิวลิส เด็กม หกโรงเรียนกีฬาโคราชแม่นครศรีธรรมราชครับโดนหักล้มไปแล้วครับ
เอาละครับ ขวาเจอขวานะครับ รูปร่างโครงสร้างปาดหัวตัวเท่าครับเอาละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านเฮอร์คิวลิส
มัดแล้วมัดแล้ว มัดแล้วจะตีได้หรือเปล่าแม่เจอลูกกันเข้าไปครับ เจอกำแพงหน้าหักขาลงมาครับ อ่าครับเรียนถูกก็ต้องเรียนแก้ครับอย่ามาทรงเดียวครับมวยไทย มาหลายๆอย่างครับคุณประสิทธิ์
ให้มันหลากหลายแล้วครับวงในป้ายหน้าขวางหน้าไว้ใช้แขนขวาแล้วครับทางด้านของเฮอร์คิวลิส
โอ้ย
เอาละครับ เชื่อว่าท่านผู้ชมที่รับชมการถ่ายทอดสดน่าจะได้ดูทุกอย่างนะครับนอกในมีให้เห็นนะครับคู่นี้ เอาละครับดันออกไป เพชรธงชัยครับ เนี่ยครับในวัยยี่สิบเอ็ดปีครับถีบไว้
นี่ม
ความสดใสซาบซ่าแหละครับคุณชาย
อ่ากางเกงสีแดงนั้นม หกโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช เพชรธงชัยนั้นปอตรีรัตนบัณฑิตครับดีมากครับ
อ่ะ ตามต่อครับสามนาทีสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายครับ คู่เอกคู่ไฮไลท์นะครับ ใครจะได้ตัวรอบรองชนะเลิศ มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับรอบแรกนัดสุดท้ายสายบีครับ เอาละครับเพชรธงชัยหมัดขวาใส่เข้าไปครับ อ่าเฮอร์คิวลิสดูเหมือนว่า ไม่เดินเร็วเหมือนสี่ยกที่ผ่านมาแล้วคุณชัย
อ่ะอย่าเพิ่งให้คำตอบตัวเองนะครับ มวยห้ายกแข้งเดียวอาการเดียวดอกเดียวเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับ ต่างคนต่างรัดกุมแม่โพรงจมูกของ เพชรธงชัย เลือดก็ก็ไหลซึมมาเหมือนเดิมครับ มาครับยังโต้ยังบังอากวาดล้มลงไป
เอาละครับ ต้องเร็วแล้วครับ ทางด้านของเพชรธงชัยนะครับเวลาไล่หลังแล้วครับทีมงานสตาฟเทรนเนอร์พี่เลี้ยงโบกเดินแล้วนะครับเอาแข้งขวา แต่ว่าต้องต่อเนื่องด้วยครับความถี่ต้องมาเอาละครับเท้าซ้ายหน้า เท้าซ้ายหน้าใส่เข้าไปครับเฮอร์คิวลิส สี่ยกที่ผ่านมาเดินมาตลอดนะครับยกนี้หันมาต่อยเกมรับคุณชายเดี๋ยวดูนะครับทดสอบเกมรับเฮอร์คิวลิสจะรับได้ดีขนาดไหนครับ
อ่าครับดูครับ แก้ปัญหาใครเก่งที่สุดบนเวทีตัวต่อตัวแล้วครับ หลังมุมแดงหลังมุมน้ำเงินในทีมเชียร์ ทีมเชียร์ต่างพอพอใจครับ แต่ว่าคนที่ให้คะแนนด้านล่างครับอัศดาวุฒิธนพัฒน์แล้วก็ธันวุฒิครับ เป็นคนตัดสินอ้าวเดินอีกเพชรธงชัย เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าคุณประสิทธิ์
อ่า เอาแล้วครับมา ค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่องครับใกล้ๆแข้งขวาเข่าซ้ายดักเข้าไปครับ เด้งตี อ่าแต่ว่าเนี่ยครับเฮอร์คิวลิสครับแม่ พลิกเหลี่ยมนะครับ โอ้โห
อ้าวอีกแล้วครับ ต่างคนต่างพอใจอีกแล้วครับ ไม่ยอมเข้าแล้วครับต่างคนต่างปิ้นแล้วครับ อ่ะอย่างนี้ก็รอเวลาแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ ยากที่จะแก้ไขครับกลัวจะพลาดกลัวจะผิดพลั้งครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับ จะไปเที่ยวทุ่งสงหรือไปสุราษฎร์ครับอีกนิดเดียว
เอาละครับบรรยากาศวุ่นวายอีกแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานของตัวเองนะครับต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานของตัวเองครับที่ผ่านมา เอาละครับ สามวาสองศอกแล้วนะครับนาทีนี้ ก็คนที่บีบหัวใจที่สุด ให้คะแนนด้านล่างสามท่านแล้วครับหมดยกสุดท้ายครับนี่เป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับคุณชัย เอาละครับเดี๋ยวรอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ รอการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านครับคะแนนแรกอัศดาวุฒิพิลาวันนะครับมาที่ธนพัฒน์เสือแก้ว แล้วก็ปิดท้ายรังท้ายที่ธันวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับ เฮอร์คิวลิสเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของเพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิมไปครับ เอาละครับไปลุ้นเข้ารอบครับไปต้องไปรอผล การแข่งขันระหว่างไกรเทพกับยอดไอคิวในสัปดาห์หน้าแหละครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยครับ อ่าทำสำเร็จนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสครับ อ่ะติดตามดูเส้นทางของเขานะครับในมวยรอบอีซูซุครั้งที่สามสิบเอ็ดครับ พักชมโฆษณาสวย